หลายคนถามเจ้าแม่ไอทีมาว่าโพสต์คลิปช่วงเวลาไหนดีที่สุดคะสำหรับ TikTok เวลาที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่เวลาของเราก็ได้นะคะ แต่เอาจริงแล้วถ้าเรารู้ว่าผู้ติดตามช่องของเรา เล่น TikTok เวลาไหนเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ยอดวิวนะคะ แล้วก็ได้ engagement มากยิ่งขึ้น เพราะว่าในเวลาที่เราโพสต์คลิปไปแล้วเนี่ย ผู้ติดตามของเราจะเข้ามาคอมเมนต์ทันที แล้วก็เข้ามากดไลค์ให้ทันทีเลยไปเดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าดูยังไงและเราควรจะลงคลิปเวลาไหน แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปดูกันเลยค่ะ
ช่องของเรานะคะ แล้วก็มาตรงขีดสามขีดด้านบนขวามือตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาที่เครื่องมือผู้สร้างค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ ให้เรามาที่การวิเคราะห์นะคะ เมื่อขึ้นแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรามาที่ตรงคำว่าผู้ติดตามตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นผู้ติดตามช่องเรานั่นเองนะคะ เราจะสามารถดูรายละเอียดของผู้ที่มาติดตามเราได้ว่า เขาชอบเล่น TikTok ในช่วงเวลาไหน ทุกคนดูดีๆค่ะ นี่ สำหรับช่องของเจ้าแม่ไอทีนะคะ ผู้ที่มากดติดตามของเจ้าแม่ไอทีไว้เนี่ยประมาณ สามหมื่น กว่าคนตอนนี้เนี่ย เขาเล่น TikTok ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้า ทุ่มนะคะ เห็นไหมคะ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าทุ่ม เพราะฉะนั้นช่องของเจ้าแม่ไอทีค่ะ จะสามารถโพสต์คลิปในช่วงเวลานี้ได้ตลอดเลย เพราะมีคนเล่นอยู่ แต่ถ้าจะให้ปังมากที่สุดจะเป็นช่วง สองทุ่ม เห็นไหมคะ สองทุ่มเนี่ยคือ ผู้ติดตามของเจ้าแม่ไอทีเล่นเยอะที่สุดเลย นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้น พอเรารู้เคล็ดลับตรงนี้แล้ว เราเลือก สาม คลิปมาโพสต์ในช่วงระยะเวลาที่มี ผู้ติดตามเราดูอยู่ก็จะทำให้เกิด engagement เกิด กดหัวใจ คอมเมนต์ และแชร์ แบบนี้ก็จะทำให้ คลิปของเรานะคะ มียอดวิวที่สูงขึ้นในทุกๆคลิปเลย
ทราบเวลากันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ลงในช่วงเวลาที่คนอื่นเขาลงกันเยอะๆนะ มันจะไปเป็นค่าเฉลี่ยที่หารกัน แล้วก็ทำให้ยอดวิวของเราน้อยลงไปเองโดยปริยาย เพราะฉะนั้นทำตามวิธีนี้เลยนะคะ ใครชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆที่ยังไม่รู้กันด้วยนะคะ